เริ่มแล้วนะคะ บ๊ายบาย เออไม่ใช่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะโอ้ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนนะคะมาชมรถ ฟอร์ด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บ อุ้ย โอเค ใส่ที่กันสั่นแล้วค่ะ มาชมภายนอกกันก่อนนะคะสำหรับรุ่น สปอร์ตของเรานะคะวันนี้ที่เรานำมาโชว์นะคะ จะเป็นสีเทาดำนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนกำลังมอง อยู่นะคะว่า จะเลือกเป็นสีไหนนะคะอันนี้น้องให้มาชม สีเทาดำนะ ดูสวยนะคะ ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคันนี้น้องเสริมหล่ออะไรไปให้กับเจ้าตัวสปอร์ตนี้นะคะ จะเป็น เดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่า เดี๋ยวไปใส่ไมค์ก่อนนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวรอรอแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ พอดีว่าเราลืมไปว่าเราก็มีไมค์ <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะ สักครู่นะคะ อุ้ย เเห็นไหมคะเราเชื่อมต่อไมค์แล้วนะเสียงน่าจะได้ ชัดเจน ยิ่งขึ้นอ่ะ มาชมใหม่ <laughs> มาชมกันใหม่นะคะสำหรับ แพอ่าสำหรับเพจของ Ford Promotion ป้ายแดง by น้องฟอร์ดปทุมธานีนะคะ เริ่มเลยนะคะว่ารุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น สปอร์ตนะคะตัวนี้นะคะ ใครที่กำลัง เลือกสีอยู่นะคะตัวนี้จะเป็นสีเทาดำนะคะมองด้านนี้จะออกเป็นสีดำเข้มไปหน่อยนะคะแต่ว่า ก็ยังคงเป็นสีเทาดำอยู่นะคะถ้ามองมาด้านนี้นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะทุกคน เห็นไหมคะ body ใหม่ของ Ford Ranger Next Gen นะคะจะเป็นด้านหน้าของเราจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมยิ่งขึ้นนะคะเลยทำให้ อ่าหน้ารถของเราดูกว้างดูใหญ่ขึ้นนะคะดุดันขึ้นนะคะทรงสไตล์อเมริกาขึ้นนะคะตรงนี้นะคะโหสำหรับใครที่รอคอยตัว Next Gen นะคะไม่ผิดพลาดแน่นอนนะคะ เสียงเซลล์ก็จะแบบว่า เสียงแหบนิดนึงนะคะว่าเจ็บคอ อันนี้นะคะสำหรับ ด้านล่างของรุ่นสปอร์ตนะคะจะ คานกันชนด้านหน้านะคะจะเป็นสีโครเมียมนะคะส่วนห่วงรากจูงตัวนี้จะมาให้สองห่วงเลยนะ มีใครชมบ้างเอ่ยสวัสดีทุกคนเลยนะคะสำหรับแฟนเพจของน้องนะคะ อันนี้จะเป็นแม็กยางเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ก็คิ้วล้อสามนิ้วแบบ น่ารักกรุบๆนะคะแต่ว่าสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะที่ชอบแบบใหญ่ๆนะคะเราก็มีให้นะคะสำหรับ คิ้วล้อขนาดหกนิ้วนะคะ คันนี้คือ แต่งเบาๆคือ แบบว่าหล่อเท่มากเลยนะคะสำหรับเราก็เปลี่ยนกระจังหน้านะทุกคนเห็นไหม ที่น้องบอกว่าแต่งเบาๆก็สวยได้ค่ะไม่ต้องเน้นหนักๆนะคะ นี่ค่ะกระจังหน้าใหญ่ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ทรงตะแกรงรังผึ้งขนาดใหญ่นะคะระบายความร้อนได้ดีนะคะนี่ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามจุดตรงนี้ให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับ Ford ยังคงสัญลักษณ์ไฟสามจุดด้านหน้านะคะสำหรับกระจังหน้า <laughs> ชมรอบคันนะคะว่า เผื่อใครยังไม่ได้ชมรุ่น Next Gen ตัวใหม่แล้วก็เข้ามาดูใน YouTube กับ ไลฟ์เพจ ของ Facebook นะคะก็ชมกันได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้แล้วก็เบ้ารองแบบใหม่นะจะเป็นแบบนี้นะคะเบ้ารองมีหลายแบบให้กับคุณลูกค้าได้เลือกนะคะแล้วก็ที่ครอบนะคะพวกนี้จะกันรอยเล็บรอยขีดข่วนได้ดีนะคะสำหรับท่านผู้หญิงที่แบบว่าไว้เล็บยาวนะคะก็จะ ป้องกันไม่ให้ข่วนสีตัวรถนั่นเองนะคะ ส่วนบันได ดีไซน์ออกมาใหม่นะคะ กันลื่นได้ดีมากๆเลยนะคะตรงนี้ เวลาฝนตกอย่างเงี้ยค่ะเหยียบด้วยความมั่นใจเลยค่ะเราจะไม่ลื่นนะคะแต่ก็ระวังไว้ก็ดีเหมือนกัน <laughs> ที่ครอบนะ นี่ แบบใหม่จ้า เราก็ยังคงความฟอร์ดนะคะเราก็ต้องใส่ roll bar นิดนึงนะคะตัวนี้นะคะเราก็ใส่เป็นของ Outlander นะคะ สี่ ดับเบิลยู ดี นะคะตัวนี้นะคะจะมีแบบว่าไฟ ไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะคะ สำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะเขาก็จะมีสัญลักษณ์ตรงด้านหลังให้นะคะคำว่าสปอร์ตนั่นเองนะคะเราก็ แยกรุ่นได้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ ส่วนฝาท้ายเห็นไหมคะเขาก็ทำแบบว่าส่วนเว้าส่วนโค้งออกมาได้เห็นได้ชัดเจนมากนะคะ ตรงด้านล่างค่ะ Ranger ก็จะมีรอยปั๊มคำว่า Ranger ลงไปนะคะ ส่วนไฟเบรกนะคะแต่ก่อนนะคะจะอยู่ตรงด้านบนนะคะแต่ตอนนี้เราย้ายมาอยู่ตรงฝาท้ายกระบะแล้วนะ นี่นะคะ ใครกำลังมองหารุ่นสปอร์ตสีเทาดำนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็แต่งกรุบกริบแบบนี้เลยออกมาหล่อออกมาเท่ อยากชมภายในกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวน้องจะเปิดให้ชมกันเลย ตั้งแต่ <laughs> ตรงประตูคนขับเลยนะคะ ของเรานะคะ ตรงที่เปิดนะ เราไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ทุกคน เราจะย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ แบบบีบค่ะ แบบบีบแบบนี้ หมดปัญหาในการ อ่าหักนะคะ ของนี้นะคะ เราไม่ได้เปลี่ยนแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันไม่หักแน่นอน แล้วก็กระจกนะคะ ทั้งสี่บานนะคะ เป็นแบบอัตโนมัติทั้งหมดเลยนะคะ กดรวดเดียวก็ลงได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เซ็นทรัลล็อกค่ะ เหมือนเดิมค่ะ อยู่ตรงนี้นะ ที่อาจจะเปิดฝาถังน้ำมันก็กดตรงนี้ได้เลย หาให้ดูนะคะ ของเขานะคะจะเป็นเบาะหนัง เบาะหนังโดยเฉพาะนะคะของรุ่นสปอร์ตนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะปั๊มคำว่าสปอร์ตลงไปแล้วก็เบาะก็จะทำลวดลายนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนคอนโซลพวงมาลัยด้านหน้านะคะ เขาก็จะเป็นแบบ push start นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ แล้วก็ไฟหน้าปรับได้นะคะ ตรงนี้อัตโนมัติหมดเลย ที่ปัดน้ำฝนไฟหน้าปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็พร้อมกับฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ หน้าจอดูสิคะโหอลังการมาก <laughs> เห็นไหมคะ หน้าจอแบบดิจิตอลขนาด แปด นิ้วเลย แล้วก็หน้าจอกลางนะคะ สิบ นิ้วนะคะ แบบโหหน้าจอใหญ่มากนะคะ พวกอ่า เวลาเราถอยหลังนะคะ กล้องหลังก็จะแสดงหน้าจอขึ้นตรงนี้ให้เลยนะคะ กล้องคือชัดมาก ชัดจริงๆ ตรงนี้ชัดกว่าความสัมพันธ์ของใครบางคนอีกนะคะ <laughs> อ่านอกเรื่อง อันนี้นะคะ นี่ก็จะมีแบบว่าแท่นชาร์จแบบไวเลสนะคะ วางได้เลย แล้วก็จะมีแบบว่าอ่าที่ช่องเสียบสายแบบ ยู เอส บี นะคะ ของเรานะคะ ของเราตรงนี้ก็จะมีโหมดให้ด้วยนะสำหรับรุ่นสปอร์ต โหมดลากจูงก็แบบโหเห็นลูกค้าแบบรีวิวมานะคะ ของลูกค้าน้องนะคะว่าเยี่ยมยอดยอดเยี่ยมนะคะ <laughs> สำหรับโหมดลากจูงแบบว่าใส่กระเบื้องตั้งอ่าเกือบตันนะคะ ประมาณเจ็ดร้อยกิโลอะลูกค้า ก็แบบว่าชิวๆมากลูกค้าบอกอย่างนี้ อ่ะมาดูด้านหลังค่ะ คือกว้างกว้างมากค่ะทุกคนนั่งแบบสบายได้เลยนะคะ มีช่องแอร์ให้ด้วยนะ ไม่ต้องกลัวร้อนแล้วนะคะภายในก็หรูหรานะคะ โทนสีดำด้านบนก็จะเป็นสีครีมนะคะ ดูจบแล้วนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตของเรา อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของโชว์รูมเรานะคะ ยามเย็นนะคะ นี่ อันนี้เราไม่ได้อยู่บ้านนอกนะคะ <laughs> เราอยู่ปทุม <laughs> อ่า เห็นไหมคะ ไฟสามจุดนี้เขาจะเป็นเช่นนี้นะคะ นี่ รุ่นนี้นะคะจะมีด้วยกันนะคะ มีสีเทาดำ สีดำ สีขาว แล้วก็สีพิเศษนะคะ จะเป็นสีส้ม แล้วก็มีสีบรอนซ์เงินด้วยค่ะ มีห้าสีให้คุณลูกค้าได้เลือกนะคะ ให้ชมรอบคันกันไปก่อน อ่า น้องลืมบอกไปนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น แม็กขอบ สิบแปด เลยนะคะ ยาง สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นะคะ ยางใหญ่ ก็มีที่เหยียบข้างกระบะให้ด้วย จะให้ดูรูปทรงนะคะ ว่าเขาเหลี่ยมออกมาเหมือน wide body มาก เหมือนที่เราไปแต่งกันรุ่นก่อนๆนะคะ แต่ว่าตัวนี้ Next Gen ตัวใหม่ตอบโจทย์แล้วนะคะทุกคน <laughs> จึงสวยไหมคะ ใครอยากดูแรปเตอร์ค่ะ เดี๋ยวรอนะคะ สีส้มเด่นมาแต่ไกลเลย <laughs> เขากำลังทำคอนเทนต์กันอยู่นะคะสำหรับสองหนุ่ม ด้านนู้น บรรยากาศยามเย็นของ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ บ๊ายบายไปแล้วนะ เดี๋ยว ไว้มีโอกาสหน้าน้องจะมาไลฟ์สดให้กับทุกคนได้ชมได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จู